มีประกันอยู่หนึ่งเล่มสิบล้านบาทคำถามก็คือว่าตอนนั้นไปหาคุณหมอครับคุณหมอบอกว่า ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะรุนแรง นะครับเราคิดว่าทุนประกันเนี่ยสิบล้านบาทที่เราทำไว้จะจ่ายหรือไม่ครับเอ๊ะแล้วจะทำยังไงดีถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อประกันที่มันคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายแรงด้วยโดยไม่ต้องเสียชีวิตจะจ่ายได้ไหมเวลาซื้อประกันโรคร้ายแรงที่ได้ยินมาก็คือว่าการจ่ายเบี้ยแบบนี้จะเป็นการจ่ายเบี้ยแบบต้องซื้อแบบจ่ายเบี้ยตลอดชีวิตและอัตราเบี้ยก็เพิ่มแบบตลอดชีวิตด้วยเช่นกันจะทำยังไงดีครับให้การซื้อประกันหนึ่งฉบับวันนี้คุ้มครองทั้งชีวิตและก็คุ้มครองทั้งโรคร้ายแรงไปด้วยในตัว ประกัน iShield นะฮะเป็นแบบประกันที่ต้องบอกว่าคุ้มครองพิเศษจริงๆเพราะว่าแบบประกันแบบนี้นะครับเล่มเดียวนะฮะคุ้มครองทั้งชีวิตและก็โรคร้ายแรงจนกว่าคุณลูกค้าจะอายุครบแปดสิบห้าปีเลยตรงนี้ครับอัตราเบี้ยนะครับการชำระเบี้ยที่มีให้เลือกสำหรับลูกค้า iShield มีให้เลือกถึงสี่ระยะด้วยกันคือมีการจ่ายเบี้ยแบบห้าปีสิบปีสิบห้าปีและยี่สิบปีหมายความว่าใครที่เลือกห้าปีไว้นะครับจ่ายเบี้ยจนครบห้าปีหลังจากนั้นจบไม่ต้องจ่ายเบี้ยอีกแล้วความคุ้มครองคุ้มครองต่อไปจนกว่าจะอายุแปดสิบห้าเลยนะครับคุ้มครองทั้งชีวิตและโรคร้ายแรงไปด้วยพร้อมๆกันสิ่งที่พิเศษขึ้นมาตอนนี้นะครับ iShield จะคุ้มครองโรคร้ายแรงด้วยโดยคุ้มครองโรคร้ายแรงตรงนี้ถึงเจ็ดสิบโรคร้ายแรงนะครับแบ่งเป็นอย่างไรบ้างเจ็ดสิบโรคร้ายแรงตรงนี้พิเศษยิ่งขึ้นกว่านั้นครับในเจ็ดสิบโรคแบ่งเป็นยี่สิบโรคในระยะเริ่มต้นแล้วก็ห้าสิบโรคในระยะรุนแรงกรณีคุณลูกค้าซื้อ iShield ไว้แล้วนะครับมาตรวจเจอโรคร้ายแรงในระยะเริ่มต้นในระยะเริ่มต้นนะครับบริษัทจ่ายความคุ้มครองนะครับจ่ายเงินให้กับคุณลูกค้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันผมยกตัวอย่างถ้าวันนี้ลูกค้าซื้อ iShield ที่ทุนประกันหนึ่งล้านบาทนะครับทุนประกันหนึ่งล้านบาทตัวนี้คุณลูกค้าถ้าตรวจเจอโรคร้ายแรงยี่สิบโรคโรคใดก็ตามนะครับที่เป็นระยะเริ่มต้นคุณลูกค้าได้รับเงินในการรักษาตัวทันที สองแสนห้าหมื่น บาทถ้าเป็นระยะรุนแรงบริษัทขออนุญาตจ่ายที่ทุนประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทจ่ายทุนประกันทุนประกันที่ทำเอาไว้ใน iShield หนึ่งล้านบริษัทจ่ายเลยทันทีครับหนึ่งล้านหลังจากนั้นสัญญาจบทันทีเคลมได้สูงสุดถึงสี่ครั้งจนกว่าจะหมดทุนประกันที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าทำทุนประกันไว้หนึ่งล้านบาทเป็นโรคร้ายแรงในระยะเริ่มต้นนะครับเคลมได้ถึงสี่ครั้งครั้งละ สองแสนห้าหมื่น บาทจนกว่าจะหมดทุนประกันตรงนี้สัญญาจบทันทีในการเคลมในแต่ละโรคนะครับทุกท่านครับตรงนี้คุ้มครองในเจ็ดสิบโรคร้ายแรงตรงนี้นั้นการเคลมไม่ต้องมีระยะเวลารอคอยนะครับท่านอาจจะเคลมโรค A ไปแล้วนะครับหลังจากนั้นสองเดือนไปเป็นโรค B ก็เคลมโรค B ได้ต่อทันทีนะครับแล้วก็เคลมได้ต่อจนกว่าจะหมดทุนประกันตรงนี้ที่มีความคุ้มครองให้ ถ้าคุณลูกค้าไม่เป็นอะไรเลยอยู่จนครบกำหนดสัญญาครบอายุแปดสิบห้าปีถึงตรงนั้นคุณลูกค้าจะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาก้อนใหญ่กลับไปเสมือนหนึ่งกับว่าวันนี้เป็นการเก็บออมเงินของคุณลูกค้าเองแต่เป็นการเก็บออมเงินใส่กระปุกออมสินเหมือนเดิมตามปกติแต่ในระหว่างทางที่เก็บที่เก็บออมเงินคุณลูกค้าจะได้รับความคุ้มครองโรคร้ายแรงเจ็ดสิบโรคและความคุ้มครองชีวิตไปด้วยในตัวหากครบสัญญาคุณลูกค้าไม่เป็นอะไรรับ เงินครบกำหนดสัญญาก้อนใหญ่กลับคืนไปทันทีนั่นเอง แล้วเบี้ยที่เก็บออมไปนั้นจะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้หรือไม่ แบบประกัน iShield บอกเลยครับว่าสามารถนำเบี้ยตรงนี้ไปลดหย่อนภาษีได้เช่นกันในส่วนของสุขภาพแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การเคลมทุนประกันชีวิตนั้นเหมือนเดิมครับ ขอเพียงแค่ลูกค้าเสียชีวิตวันนี้ทุนประกันจ่ายทันที แต่การเคลมโรคร้ายแรงกรณีที่หนึ่ง อันนี้เคลมในระยะเริ่มต้นเคลมได้เลย สี่ ครั้งสัญญาจบ กรณีที่สองครับเป็นโรคร้ายแรงนะครับแต่เป็นระยะเริ่มต้นไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นไปตรวจเจอในระยะรุนแรงก็จ่ายอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญาจบ หรือบางท่านเป็นไปได้ครับ กรณีที่สาม คือเคลมโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นไปสองครั้ง บริษัทจ่ายไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งจ่าย ห้าสิบ มาตรวจเจอระยะรุนแรงจ่ายอีก ห้าสิบ รวมแล้วครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบเลยเช่นกันนะครับ หรือกรณีที่สี่ครับผม ลูกค้าตรวจเจอโรครุนแรงเลย สมมติยกตัวอย่างมาตรวจเจอมะเร็งเลย สัญญาก็จบทันทีจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวังว่าแบบประกันแบบนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย